ระวังแฟนรู้ว่าเราคบใครอยู่ใน Facebook เพื่อนๆคนใหม่ที่ไม่อยากให้แฟนรู้ว่าเพื่อนของเราใน Facebook มีใครบ้าง เขาตั้งค่ากันยังไงตั้งค่าแบบไหน เดี๋ยวคลิปนี้พี่เก๋จะพาไปทำค่ะ ก่อนจะไปดูกดปุ่มทั้งหมดนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เก๋ด้วยนะคะ
เข้ามาที่ Facebook ของเรา แตะสามขีดด้านขวาบน แตะการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว
แตะการตั้งค่า
เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ กลุ่มเป้าหมายและการแสดงผล เลือกวิธีที่ผู้อื่นค้นหาและติดต่อคุณ แตะเข้าไป เข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะ ใครสามารถเห็นรายชื่อของเพื่อนของคุณได้ ตรงนี้นะคะ โดยทั่วไปเครื่องจะตั้งค่ามาให้เราเป็นสาธารณะให้เราเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาทำการตั้งค่าใหม่ เราก็แตะเข้ามาตรงคำว่าสาธารณะ แล้วมันจะมีปุ่มขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกคำว่าเฉพาะฉัน เราก็แตะเข้าไปค่ะ เนี่ยมันก็ขึ้นมาเฉพาะเฉพาะฉันแล้วนะคะ ก็จะไม่มีคนเห็นแล้วว่าเราเป็นเพื่อนกับใครบ้างนะคะเนาะ ลองเข้ามาตั้งค่ากันดูนะคะ
เพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆ กดติดตามพี่เก๋ไว้เลยค่ะ